ตั้งรูใกล้ๆใกล้ๆกูไม่เล่น ไปยิงดิวัน ไอ้วันชื่อพีอะไรวันไปยิงดิ
เอาชุดเดียวเลยปะ
เออแบบ
ลูกเบ้
โอ้กูตีมอยู่ด้วยกูตีมอยู่ด้วยโอ้
เปล่ามาถึงเดินโตโมไอ้โง่
เขาก็ติ้งตองวะ เล่นด้วยเอาใหญ่เหี้ย
ฝนบ้านตก
ทั้งวันเหรอ
เออมันต้องมีสักตาที่ชนะมันอ่ะ
เอออีจอย จอย
แกเฮีย
เอ้ยกูรำคาญว่ะ ปิดไมค์เลยไอ้ดูความกูดินายดูอยู่กูใช้การจอ
เออไม่ดูคำกากไม่ดูไม่ของอ่ะ
กูมีอยู่สี่เซฟเจ้าก็เอาแมว พ่อเฮียจอยเมาเล่น
แม่
บ้าลองมี ไปดอยแวบ
เอาจอย
ดุยดอยไป
ดุยดอยแม่มึงอ่ะได้ได้
ได้ดุยได้ลาบีชอโบ
ต่อให้มันเอาไว้
ยิงเพื่ออะไรอ่ะนายก็เล่นคมนะไม่หายิงอ่ะ
มึงลองคิติโก้แคทลิงอ่ะเล่นแคทลิงอ่ะ งงเลยรอดมาไม่มีของ
ต้องแอคเลยเหี้ยใส่ทุกเม็ด
โป เซิร์ฟไหน
เขาบอกเขาไปเช่าที่ไหนได้บอกฟิโลสิตอ่ะ
เออเซิร์ฟไหน
ถอนยังไอ้กูบอกไอ้พูดไม่ให้กูบ่นแล้วทั้งวอไม่มีเกมเล่นแล้ว ยิ้มของกูไหมไม่
50 50 50 50
แล้วติดมาเหรอ
เออ
หลบกูจะเก็บของมันเอง เก็บของให้เองทิ้งมาทิ้งมา
ต่อมาดิเรามาดิเดี๋ยวกูเก็บเลย
ตายผมได้
ทิ้งมา
เป็นเหี้ยอะไรเหี้ยตี
อุ้ยสองตัวโอ้กูแตกไอ้เหี้ย
สไนตายสไนตาย
เอาทิ้งข้างนอกก็ดิอะไรพวกมึงเนี่ย
ปิดฟินเวอร์ไปเปิดวอ CH
เร็วๆเร็วๆจะลงไหมเนี่ย
แต่คนแม่งมันจะสะบัดเหมือนเหี้ยเวลา
กูไม่เล่นบาร์กูไม่เล่นบาร์